ประชาชนจำนวนมากเลยออกมาต่อคิวกันข้ามวันข้ามคืนยาวหลายกิโลเมตรเลยนะคะ เพื่อที่จะขอโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตแหละค่ะ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้สักการะพระบรมศพของควีนเอลิซาเบธที่2นะคะ ที่โถงเวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอน ประชาชนยังต่อแถวกันข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ เพื่อที่จะรอคิวนี้ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยคิวยาวประมาณ 5 กิโลเมตร แล้วก็มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องต่อคิวยาวนานถึง 30 ชั่วโมงก็ได้ ในขณะที่หีบพระบรมศพค่ะ คลุมด้วยธงประจำพระองค์ และวางมงกุฎ Imperial State Crown โดยมีทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์อารักขาตลอดเวลา และคนที่เข้ามาสักการะพระบรมศพก็เป็นคนทุกเพศทุกวัย บางคนเนี่ยจูงสุนัขเข้ามาก็มีนะคะ
ครับ
หรือว่า หลายคนเนี่ยก็มาเนี่ยดูนะเนี่ยจูงสุนัขเข้ามาเนี่ยเห็นไหมแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
อา
หรือว่าเป็นบางคนก็คืออุ้มลูกจูงหลานกันเข้ามา ซึ่งรัฐบาลเขาเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพควีนได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไปจนถึง 6 โมงเช้าของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ รัฐบาลคาดว่าน่าจะมีคนมาแสดงความอาลัยมากถึง 750,000 คนด้วยกัน แต่คนที่มาต่อคิวจริงๆ ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะถึงล้านคนนะ แต่ว่า
ครับ
ไม่ได้เข้าหมดทุกคนเพราะว่าเข้ามาได้ด้วยเวลาเนี่ยได้เท่านี้นะคะ
อา
อ้าว ของที่ระลึกบ้างค่ะ จากอังกฤษตอนนี้ราคาก็พุ่งนะคะ ยกตัวอย่างอย่างถ้วยน้ำเนี่ย อันนี้คลาสสิกมากที่จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของควีนปัจจุบัน 500 บาทนะคะ แพงกว่าไม่กี่วันก่อน 5 เท่าละ
ครับ
ก็คือว่าควีนสวรรคตราคาเนี่ยของที่ระลึกอะไรต่างๆนะคะ คนก็อยากจะซื้อเก็บเอาไว้เนี่ยราคามันก็เลยพุ่งค่ะ ทีนี้ก็มีเรื่องว่าระหว่างการถ่ายทอดสดนะคะงานพระราชพิธีพระบรมศพควีนเนี่ยกลายเป็นว่าสาวๆไปสะดุดตาค่ะ
ครับ
ไปสะดุดตาพันตรีโจนาธานทอมสันค่ะ เป็นมาจาก 5th Battalion Royal Regiment ของกองทัพสกอตแลนด์นะคะนี่ท่านนี้สูงยาวเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
เพราะอะไร
โอ้โฮทหารหล่อ
ความหล่อเข้าตาทหารหล่อบอกต่อด้วยประมาณนั้นนะคะ
<chuckles>
ขณะที่เดินในขบวนอัญเชิญพระบรมศพจากพระราชวังฮอลลีรูดไปยังวิหารเซนต์ไจลส์ในกรุงเอดินบะระของสกอตแลนด์ แต่ก่อนหน้านี้ คือแจ้งเกิดมาแล้วทีหนึ่งในงานฉลองครองราชย์ควีนครบรอบ 70 ปีเดือนมิถุนายน สาวๆเห็น เอ๊ะใครนะหน้าตาดีจังเลย อยู่หลังเจ้าชายแฮร์รี่กับดัชเชสเมแกนในวิหารเซนต์พอลก็เลยโด่งดังตั้งแต่นั้นมาในโลกออนไลน์
ครับ
ได้รับฉายาจากแฟนคลับด้วยนะคะว่า Major Candy หรือว่าผู้พันอาหารตา
<laughs> ผู้พันอาหารตา
ผู้เนี่ ยผู้พันอาหารตาประมาณนี้ค่ะ
เออ
ก็มีเรื่องให้กรีดกราดนะคะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้